เมืองวันนี้ฮะพลาดไม่ได้อัปเดตล่าสุดก่อนเลยท่านประธานวันนอร์ได้มีการออกหนังสือด่วนมากฮะ ก็คือนัดหมายการประชุมร่วมรัฐสภา นะฮะนี่ออกมาแล้วนะครับเป็นทางการ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมวันลงหนังสือกำหนดประชุมก็คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เวลาดีเวลาเดิมเลยฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันพฤหัสบดีหน้านะแล้วก็วาระการประชุม นี่ วาระเร่งด่วนวาระเรื่องด่วนก็คือพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฮะ นะอันนี้เรื่องด่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วที่น่าสังเกตมีเรื่องที่สองจ่ออยู่ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง
อืม
ก็คือที่พรรคก้าวไกลเขาจะปิดสวิตช์สว ระเบียบวาระเรื่องด่วนมีอยู่สองเรื่อง นะเรื่องแรกก็เลือกนายกรัฐมนตรีนะแต่วันนี้กระบวนการในการเจรจาตั้งรัฐบาลนะวันนี้เนี่ยมาต่อกันเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากโอ้โหนี่อย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนสามช่องจบนะเป็นหนัง ชีวิตสามช่องจบฮะ
อืม
ช่องแรกเริ่มต้น นะก้าวไกลแถลงให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาล จากนั้นเพื่อไทยแถลง ประกาศหาสสร่วมรัฐบาลเพิ่ม เพราะให้ผมแกนนำตั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมจะหาเสียงมาสนับสนุนเพิ่ม จะหาสสเพิ่มความหมายก็คือเอาจากขั้วเดิมปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงอะ
อืม
คุณอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทยสวนทันที ถ้ามีก้าวไกลไม่ร่วม
นี่
โอ้โหเป็นจังหวะสามช่ามาก
ค่ะ
นะ ก้าวไกลแถลงยอมรับจัดตั้งไม่สำเร็จส่งไม้ให้เพื่อไทย เพื่อไทยรับไม้มาประกาศทันทีจะหาสสมาร่วมรัฐบาลเพิ่ม ภูมิใจไทยประกาศสวนทันทีถ้ายังมีก้าวไกลผมไม่ไปร่วม เพราะเป็นพรรคที่มีนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสอง แม้ว่าจะร่วมงานกันในรัฐบาลเดียวกันก็ไม่ได้
ค่ะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยมีรายละเอียดการเมืองเข้มข้นนะแต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญก็คือการเมืองการจัดตั้งรัฐบาลไปดูม็อบนะนั่นก็คือการเคลื่อนไหวการเมืองนอกสภา วันนี้เขามีการนัดหมายกันนะฮะที่บริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ในสถานการณ์ล่าสุดบรรยากาศเป็นยังไงบ้างผู้สื่อข่าวคุณประดุงศิลป์รออยู่แล้วครับ
การชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้เจ้าภาพคือกลุ่มพรรคอาทิตย์ใหม่ มีกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นผู้จัดการชุมนุมครับซึ่งด้านหลังผมเป็นกิจกรรมที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นลักษณะของการ มีการเปลี่ยนธงชาตินะครับจากธงชาติไทยเป็นธงชาติสีดำนะซึ่งเป็นธงชาติที่อยู่ในเกี่ยวกับเป็น ธงชาติของสัญลักษณ์การชุมนุมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ธงชาติสีธงสีดำเนี่ยก็ถูกชักขึ้นเสาแล้วนะฮะแล้วก็มีการร้องเพลงในพื้นที่ของการชุมนุมนะฮะจากนั้น นี่ก็เป็นบรรยากาศ สุดๆทั้งหมดนะครับซึ่งหลักๆก็จะมีทั้งกลุ่มนักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ รู้ถึงการชุมนุมก็เข้ามาฟังการปราศรัยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ มีน้องๆ
สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกท่านค่ะ
นักศึกษาจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับ ฟังส่วนเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นี้ผู้ปราศัยนั่นคือคุณไมค์ภัสราวลีนะครับ
ผู้เป็น
กำลังขึ้น
การขับ
รถปราศัยอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพของ
สวัสดี
ไมค์บนรถเวทีปราศัยครับตอนนี้คือให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศของกลุ่ม ที่เข้ามาร่วมฟังการชุมนุมภายในบริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันก่อนครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ก็เป็นน้องๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆนักเรียนเอ่อเป็นน้องๆนักศึกษานะฮะในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งใช้พื้นที่บนเอ่อด้านหน้าของ
ไปด้วยคนหลายหมู่เหล่า
หอประชุมใหญ่นะครับส่วน
ออกมาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมือง
ทาง ขวามือ
ออกมาพูดถึงความต้องการของตัวเขาเอง
ขวามือก็จะเป็น
ออกมาพูดถึงปัญหาที่เราพบเจอและเราอยากให้มันแก้ไขมันอย่างไรเรากำลังส่งเสียงบอกอยู่
การ ขึ้นปราศัยเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะของ มายภัสราวลีสิทธิวิบูลย์ผลนะครับแกนนำ
ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะที่ทำให้เห็นภาพนี้
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
นี่คือข้อพิสูจน์แล้วค่ะ
นะฮะ
ว่าตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมา
โดยการ
ที่บางคนบางคนบอกบอกว่าม็อบซาลงเยอะมาก
ชุมนุมในครั้งนี้นะครับ กลุ่มนักศึกษา
หรือไม่มีใครออกมาชุมนุมกันแล้ว
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขามีชื่อพรรคนะครับโดยจัดตั้งโดย
แท้ที่จริงแล้วเราเพียงแค่รอเวลาค่ะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับภายใต้ชื่อพรรค
การทำงานทางความคิดตั้งแต่หกสาม
พรรคอาทิตย์ใหม่นะครับเป็นเจ้าภาพจัดการชุมนุมในวันนี้นะโดย
มันทำให้พวกเราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วค่ะ ว่าอำนาจที่แท้จริงในประเทศนี้มันเป็นของประชาชน
มี เป้าหมายนะครับในการโจมตีการทำหน้าที่ของสวนะครับ
และเราจะทำทุกวิถีทางในการใช้อำนาจนี้ให้เป็น
โดยเขามีเขามีเหมือนกับว่าเป็น
เพื่อกำหนดทิศทางของประเทศให้ไปในตามอย่างที่ประชาชนต้องการ
คำขวัญของทางพรรคนะครับว่า เกษตรศาสตร์เป็นเกิดจากภาษีของประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
วันนี้ เพราะความคับแค้นใจที่เกิดขึ้นจากรัฐสภา
ซึ่ง ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่ามองในมุมหนึ่งก็
ผลพวงของรัฐประหารที่
บรรยากาศการชุมนุมในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คล้ายๆกับงานเกษตร ย่อมๆครับงานเกษตรแฟร์ย่อมๆนะครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะก็มีการขายของต่างๆครับมีทั้งร้านข้าวแล้วก็ขายของทุกอย่างที่เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของพรรคก้าวไกลนะครับคือสีส้มนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารร้านค้าทั่วไปนะครับคุณผู้ชมก็ดูก็คล้ายๆกับ งาน เกษตรแฟร์นะฮะ แต่อาจจะไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้บนเวทีก็ยังคงเป็นคุณไม้พัสราวลีเนี่ยขึ้นปราศัยอยู่ซึ่งการชุมนุมเนี่ยทางผู้จัดการชุมนุมที่เป็นน้องๆนิสิตนักศึกษาของม.เกษตรเนี่ยเขาได้กำหนดเวลาไว้นะครับจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้ายังไงผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับที่สถานีก่อนครับ
ขอบคุณมากครับบรรยากาศเมื่อสักครู่นะฮะซึ่งรายงานเพิ่มเติมมีแกนนำม็อบสามนิ้วแนวร่วมแกนนำม็อบสามนิ้วที่ปรากฏในพื้นที่แล้วนะฮะมีใครบ้างนะฮะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศไปด้วยนะครับ มีหลายคนนะฮะ
ค่ะ
ที่แน่นอนก็คือเมื่อสักครู่นี้มายภัสราวรี ซึ่งเป็นผู้ที่มีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัวอยู่นะ ดูภาพสดๆเมื่อกี้ฮะดูภาพสดๆเมื่อกี้ควบคู่ไปด้วยฮะนะ มีมายภัสราวรีนะซึ่งมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ คดีหลักๆถ้าจำได้ก็คือที่ไปหน้าสถานทูตเยอรมัน
ค่ะ
นะแล้วคนอื่นๆเช่น ชาติชายแกดำนะ มี ด็อกเตอร์อนุสรณ์อุนโนซึ่งเป็นผู้ผู้ดูแลกองทุนราษฎรอันนี้ก็รายงานว่าพบในพื้นที่นะฮะ ด็อกเตอร์ชลิตานะ ผู้ดูแลกองทุนราษฎรนะ ป้าเป้าวรวรรณ นะ แล้วก็มี กลุ่มที่ปรากฏอยู่บ่อยๆเวลาม็อบก็คุณวรัญชัยโชคชนะ
ค่ะ
นะ นี่ตามรายงานเข้ามานะฮะ นี่ จนถึงนาทีนี้ธีมหลักก็คือร่วมขจัดสวใจสาม คือใช้ธีมนี้ในการ เดินปราศัยวันนี้นะฮะแล้วก็มีโปสเตอร์นะที่พบเมื่อสักครู่นี้นะ เนื้อหาก็คือยกเลิกสว นะทวงคืน อำนาจประชาชนประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีสวนะ นี่มีเอกสารแจกจ่ายในพื้นที่การชุมนุมด้วยนะ บรรยากาศก็มีการตั้งบูธมีการแจกจ่ายหนังสือปัญหารัฐธรรมนูญหกสิบนะรณรงค์ยกเลิกรัฐธรรมนูญนะมีแผงค้านะ บางส่วนใส่โลโก้ก้าวไกลมีสีส้มเนี่ย
ค่ะ
มีการขายอาหารเครื่องดื่มรถเข็นนะ นี่เป็นบรรยากาศภาพรวม แล้วมีการดูแลรักษาความปลอดภัย นอกจากกลุ่มนิสิตแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีทีมงาน วีโว
อา
อยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ
ค่ะ
นี่บรรยากาศจนถึงนาทีนี้นะครับ อ่าก็ติดตามการเมืองนอกสภาไปด้วย ซึ่งวันนี้คุณอานนท์นำพาเนี่ย ล่าสุด ถูกออกหมายเรียกให้ไปชี้แจงแล้วนะ ที่มีเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วยังไปม็อบอยู่เนี่ยนะ